ไปนำคำข้าวคำน้ำมื้อนี้วันนี้เด้อ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ชมพู่สิพามาเบิ่งพิธีกรรมแต่โบราณ
หนาว ไกลจากบ้านจาก
หนูเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็บ่เคยเห็น
ขี้หวัดขี้ไอไปนำคำข้าวคำน้ำมื้อนี้หลายเคราะห์หลายเข็ญเด้อ
ปกติพ่อบอกว่าสิแต่งเสียเคราะห์ทุกปีเพื่อให้สิ่งบ่ดีผ่านพ้นไป
แล้วก็มีหวดมีสากครับผม
สูงข้าทั้งหลายพร้อมกัน
แล้วก็แต่งรับโชคมื้ออื่น
เอาไปถิ่ม
สอดถอยมา
เช้าจ้า
เครื่องที่เราบูชาประกอบถวายแด่เทวดาเจ้าทั้งหลาย ดำเจ้าแดงเจ้าเหลืองเจ้าขาว ทุ่งซอทุ่งดำทุ่งเหลืองทุ่ง อาแดงทุ่งเหลืองทุ่งขาวเศรษฐจักรรัตมอน หูแห้งหูกาหูหมูหูหมาสังขยาสักอย่าง
ไป นี่ครับมา
คือเก่า
สวัสดีครับ ผมวิลเลียมสตูดิโอเรคคอร์ดครับผม มื้อนี้บ้านวิลเลียมเฮ็ดสะเดาะเคราะห์รับโชค มื้อนี้เฮ็ดสะเดาะเคราะห์ครับเป็นประเพณีโบราณแล้วก็มื้ออื่น รับโชคบูชาขอให้ร่ำให้รวยมื้ออื่น ตามมาเบิ่งครับพี่น้อง หมอสูตรเพิ่นกำลัง เฮ็ดพิธีครับ แต่สมัยตะกี้ พ่อใหญ่ของพ่อใหญ่ก็แต่งเสียเคราะห์ ผมก็บ่ได้สืบทอดนำเพิ่นก็เลยมีพ่อลำนี่สืบทอดครับปัจจุบันนี้แล้วก็ พ่อผมนี่แหละครับพ่อใหญ่พจน์นี่ก็เป็นหมอสูตรเก่าคือกันก็บ่ได้สืบทอดนำเพิ่น ก็มีพ่อลำเนี่ยครับตอนนี้กำลังสืบทอดอยู่แต่ก็บ่แน่เฒ่ามาอาจสิได้เฮ็ดก็บ่จักพี่น้อง
ต่อ
<laughs> ไปวัดดูๆนี่เพิ่นถามอยู่ครับคือบ่สืบทอดนำพ่อแหน่ว่าซั่น ก็บ่ทันได้สืบทอดครับบ่ทันได้ถึงเวลา
เออ
จักเวลาใดล่ะเอามาครับพี่น้องมาเบิ่งครับเพิ่นกำลังทำพิธีกันครับผม
ถูกต้อง ต้อง แต่ว่าจั่งใดก็ดึงนึกถึงคนผู้นี้
ให้ตัดเคราะห์ตัดเนาะเจ้าของส่วนตัว
แม่นแม่นแม่น
ว่า
ของส่วนตัวว่า ผู้นี้ล่ะหรือครอบครัวนี่ล่ะที่จะสะเดาะเคราะห์รับโชค สิ่งเลวร้าย พุทธังภควตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุเด้อข้าแต่เทพเทวดาเทพาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานบ้านเฮือนแห่งนี้มื้อนี้ผู้ข้า ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยสุ อาสยมังคะเลอปลาทิตปัลลังเกสีเสปทาวิโบคะเล พุทโธตัง เพราะว่ามันพ้นผีภาษาก็หาเสียมือนี้วันนี้คนหัว
ธัมโมตั
ขึ้นไปเที่ยวเมืองแมนขวัญแขนขึ้นไปอยู่ดอนแทนเมืองฟ้าก็หาย
สังโฆตัพุทโธพุทธกัญจพุทธังยะโธมะไกเสนะโนโทวินัสสันตุ พุทโธพุทธกัญจพุทธังยะโธมะไกเสนะ
สามือนี้วันนี้ขวัญหัวเอาของมาถวายแทนตู้แทนไปเฝ้าแทนลิงก็หาเสียมือนี้วันนี้ เฮือนที่ลงเป็นวังเฮือนที่พังเป็นหวยก็หายเสียมื ให้มี
แล้วก็มีหวดมีสาดครับ
สายฝนตกลงกะห้องสายฟ้าทองตกลงกะงาขอให้หายสู่ให้สู่ที่นี้
เพิ่นว่ามาส่งมาโผดแล้ว
โอยันตุโพนโตเทวาเทวาเทวดาเจ้าทั้งหลาย
บ่ให้หันหลังกลับมาเบิ่งอีก ให้กลับบ้านเลยจ้า
ขอให้ปัดอันตรายทั้งภายในและภายนอกให้พ้นออกจากสิ่งสง แก่ผู้ข้าทั้งหลายทุกคนทั้งผู้เฒ่าและลูกเต้าให้อยู่สวัสดี มีอายุยืนตราบต่อเท่าเข้าสู่นิพพานทุกตนทุกคนก็ข้าเถิด